สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า โชคใหญ่ที่ล็อกไว้สำหรับคุณคืออะไรนะคะ โชคใหญ่ที่ล็อกไว้สำหรับคุณคืออะไร ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่า เรามาดูกันดีกว่า โชคใหญ่ที่ล็อกไว้สำหรับคุณนั้นคืออะไร มันต้องมีสักโชคเลยนะ ที่เป็นของเราเนาะ อืม มา สิบไม้เท้า <laughs> สิบไม้เท้านี่ไม่น่าจะเป็นโชคนะ เออ แต่ก็เป็นโชคเหมือนกันแหละมั้ง ภาระ ภาระอันหนักหน่วง เอ่อ ความเป็นผู้นำของครอบครัว ความเป็นผู้นำในองค์กรนะ อืม เหนื่อยเหนื่อยเนอะ ชีวิตเนี้ย King of Wands นะคะ เอ่อ หน้าที่บอกแล้วไงว่าหน้าที่ที่สูงส่ง หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ หน้าที่ที่คุณจะต้อง จะต้องทำอ่ะ แบบที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ คุณจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากเลยนะ ไปที่ไหนคุณมักจะได้เป็นหัวหน้า สมัยเรียนก็เป็นหัวหน้า ชั้น เป็นประธาน กิจกรรมนักศึกษา ประธานสภา หรืออะไรก็แล้วแต่น่ะ พอเป็นองค์กร เอ่อ ก็เป็นระดับผู้จัดการ เมเนเจอร์ ต่าง ในระดับต่างๆเนาะ คือระดับการงานของคุณน่ะ ชีวิตนี้ มักจะต้องเป็นผู้บริหาร เป็นผู้นำ ต้องบอกว่าเป็นผู้นำ ไม่ว่าคุณจะอยู่ อ่า สถานะไหนก็ตามนะ สถานะนี่ก็คือ จะระดับไหนก็ตามอ่ะ อยู่ในกลุ่มชนกลุ่มใดๆก็ตาม คุณจะต้องเป็นผู้นำ เป็นผู้นำเขาเสมอ แม้แต่ผู้นำในครอบครัวมันไม่ได้บ่งบอกว่า คุณต้องเป็นพี่คนโตแล้วคุณจะต้องเป็นผู้นำครอบครัวเปล่า คุณอาจจะเป็นน้องคนสุดท้องก็ได้ เออ จะเป็นใครก็ได้ แต่ต้องเป็นผู้แบกรับอ่ะ แบกรับภาระ แบกรับครอบครัว เพราะว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ มีความรับผิดชอบ อย่างนี้เลย ดีเลิศ ดีเยี่ยมนะ งานใดๆที่ส่งมาถึงคุณน่ะ รับประกันได้ว่างานจะเสร็จ เสร็จสมบูรณ์ สำเร็จแน่นอน คุณจะเป็นคนที่ เอ่อ ไม่ทิ้งองค์กร ไม่ทิ้งคนข้างหลัง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบแบบ สุดยอดอะค่ะ ไม่ว่างานจะเหนื่อยขนาดไหน ต่อให้คนรอบข้างคุณน่ะ เขาจะเอารัดเอาเปรียบไม่ทำงาน หรือว่าโยนงานมาให้คุณเยอะขนาดไหนอะ คุณก็จะเป็นผู้ที่ สามารถจัดการได้จนเสร็จสิ้นอะ สามารถเป็นผู้ที่ก่อตั้ง ผู้ที่บุกเบิก แผนกองค์กรก็ได้นะคะ อืม เขาก็เป็นผู้ก่อร่างสร้างตัวได้ด้วยความสมองความ เออ มันสมองและความสามารถของคุณเอง มันเป็น อ่า มันเป็นบุคลิกเฉพาะตัวของคุณที่มีมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีไหวพริบ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตาม นั่นหมายความว่า เออ สิ่งที่คุณมีเหล่า เหล่านี้แน่นอนที่สุด คุณก็จะต้องเป็นผู้ที่แบกรับ แบกรับภาระอย่างหนักหน่วงอยู่แล้วล่ะค่ะ The Magician อ่ะ The Magician เราก็ต้องมาดูนะโชค โชคใหญ่ที่ล็อกเป้าไว้สำหรับคุณนั้นคืออะไร เขาบอกว่า ปาฏิหาริย์นะ ปาฏิหาริย์นะ สิ่งดีๆที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ อ่า คุณจะต้องทำงานอะไรก็ตามที่มันเป็นลักษณะแบบ มีความเป็นอิสระสูง คุณเป็นคนที่ไม่ชอบเป็นลูกน้องใคร อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน เพราะคุณเป็นคนที่ เอ่อ มีโลกทัศน์ มีแนวคิด มีวิสัยทัศน์ของตัวเองสูงนะคะ มี มีเหตุและผลของตัวเองสูง เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายพอสมควร และคุณก็เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้โคตรจะเร็วอะ เร็วมากๆ เราต้องรู้ว่า เอ้ย แล้วก็เป็นคนรักอิสระมากนะ ไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกจู้จี้บีบคั้นคุณ แน่นอนที่สุดว่าโดยบุคลิกของคุณลักษณะอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูว่าโชคอะไรล่ะ ที่เขาจะมากับบุคลิกของคุณในลักษณะแบบนี้ ความเก่งของคุณเนี่ย เขาประทานมาให้คุณเพื่ออะไร มันคงไม่ได้ประทานมาให้คุณเพื่อแค่ว่าแบกรับ ภาระของครอบครัวหรอกเนอะ มันน่าจะต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นไหม อืม เพราะเราหมายถึงโชคใหญ่ที่ล็อกเป้าไว้ให้คุณ คุณเป็นคนที่เก่ง มีไหวพริบ แต่เป็นคนที่เบื่อง่ายไหนไหนเร็วนะ พอสมควร เป็นคนที่ถ้าเป็นนักการทูตก็สุดยอด ถ้าเป็นหมอดูก็ระดับ อ่า ปรมาจารย์นะคะ คือไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเนี่ย อ่า สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันจะเป็นระดับแบบ professional อ่ะ อืม ระดับแบบมืออาชีพได้นะคะ โดยที่คุณสามารถศึกษาเรียนรู้ได้เองแบบแป๊บเดียว คุณก็ทำเป็นแล้ว คุณก็เรียนรู้ได้แล้ว ประสบความสำเร็จได้ นี่คือบุคลิกภาพของคุณนะคะ หกไม้เท้า คุณจะต้องเป็นคนที่ เวลาทำงานเนี่ย จะต้องเดินทางตลอดด้วยนะคะ แล้วงานใดๆที่คุณทำอ่ะ ไม่ใช่ว่าทำวันนี้เสร็จพรุ่งนี้นะ ใช้เวลายิงยาวเลยในการที่จะทำ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบโครงการอะไรบางอย่าง งานอะไรบางอย่างที่มัน ที่มันใหญ่โตพอสมควรนะคะ แล้วมันจะไม่ได้ใช้เวลาที่จะสำเร็จได้ภายในระยะเวลาแค่ปีหรือสองปี อาจจะห้าหกเจ็ดปีก็แล้วแต่นะ ส่วนใครที่ทำงานราชการก็ไม่ต้องห่วงนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นระดับแบบ คณบดี อธิการบดี เอ่อ ระดับสูงสูงอะ ระดับตำแหน่งสูงๆค่ะ เอาเป็นว่าตำแหน่งสูงๆนะ ในหน่วยงานราชการไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตาม นะ Page of Swords <laughs> อันนี้ว่ากันถึงบุคลิกของคุณเนาะ เป็นคนที่ขี้ ไม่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 ใช่ขี้อิจฉา มีคนที่มักจะมีคนที่อิจฉาคุณตลอดเวลา อ่า แล้วตัวคุณเองเป็นคนที่ขี้เบื่อง่าย แล้วก็เป็นคนที่ อารมณ์แบบ หงุดหงิด หงุดหงิดง่ายเหมือนกันนะ อารมณ์ อารมณ์ขี้จุกจิกพอสมควรด้วยแหละ แล้วบุคลิกของคุณเนี่ย มันทำให้คนรอบข้างคุณส่วนใหญ่เขาก็จะ หมั่นไส้และอิจฉาคุณนะ มักจะนินทาลับหลังคุณอะ โดยบุคลิกคุณบางทีคุณก็งกงกทำแต่งาน หรือความฉลาดของคุณน่ะมัน มันโดดเด่นเกินคนรอบข้างไง มันก็เลยทำให้คนรอบข้างหมั่นไส้ ไอ้ความหมั่นไส้นี่แหละก็จะอัดงานถาโถมมาให้คุณได้นะ เออ เก้าดาบเป็นคนที่เครียดนะ เป็นคนที่เหมือนจะ มองภายนอก เหมือนจะสบายสบายอ่ะ เหมือนจะแบบเป็นคนที่ชิลๆหล้าๆแต่ในความเป็นจริงคุณเป็นคนเก็บกดนะ คุณเป็นคนเครียด เครียดแต่ไม่แสดงออก เครียดแต่ไม่บอกใคร ระวังจะเป็นโรคแพนิค จะเป็นโรคซึมเศร้าเอานะคะ หกถ้วย The Emperor นะคะ ไพ่มาซ้อนสองใบแม่หมอก็จะเอาใบนี้นะ The Emperor The Justice เอ่อ โชคใหญ่ที่ล็อกเป้าไว้ให้คุณน่ะ อันดับแรกที่เห็นเห็นเลยนะ คือเรื่องของการงาน อย่างที่บอกว่าบุคลิกคุณน่ะ มันเหมาะสำหรับความเป็นผู้นำอ่ะ ในที่นี้บางคนอาจจะเหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะ เพศไหนๆก็ได้นะคะ คุณมีสิทธิ์ ไต่เต้าไปจนถึงระดับ นายกรัฐมนตรีได้ หรือจะเป็นรัฐมนตรีต่างๆ กระทรวงต่างๆก็ได้นะคะ นักการทูตเอ่อนักการทูต เอ่อ ถ้าเวลาแม่หมอพูดไม่ชัดนะ คุณ คุณ คุณจะรู้ได้ทันทีว่าองค์ที่มาอ่านหน้าไพ่เนี่ยคือใคร ค่ะ พระสยามเทวาธิราชนี่แหละ มีอยู่องค์เดียวนี่แหละค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดี ไอ้พูดไม่ชัดเนี่ยนะ เนี่ย อันเนี้ยตัวแทนค่ะ พระสยามเทวาธิราชเนี่ย ตัวแทน The Magician เนี่ยค่ะ สำหรับแม่หมอนะเนี่ยเขาก็เป็นผู้อ่านหน้าไพ่ เขาบอกว่าคุณน่ะ คุณน่ะ โดยบุคลิกของคุณที่เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ไม่แคร์ใคร เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มีอำนาจในการสั่งการสูง เป็นคนที่ อารมณ์ร้อนเหมือนกันแหละ ไม่ชอบให้ใครมาจ้ำจี้จ้ำไช <laughs> จุกจิกกับคุณเนี่ย เพราะคุณมีแนวคิดของคุณเอง เอ่อ บุคลิกของคุณเนี่ย คุณจะขึ้นสู่ระดับตำแหน่งสูงๆนะคะ สิ่งที่ล็อกเป้าไว้ให้คุณนะ คือตำแหน่ง ระดับสูงมากเลย เฮ้ยแม่หมอ หนูไม่ได้ทำงานราชการนะคะ ต่อให้คุณไม่ได้ทำงานราชการ ถ้าคุณ ทำธุรกิจส่วนตัว มีมันจะต้องมีการประสานงาน import export อะดีลกับคนต่างชาติ องค์กรต่างชาตินะคะ แล้วในระดับที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างชาติ หรือบุคคลสำคัญสำคัญน่ะ เขาอาจจะดีลงานร่วมกับคุณอย่างเช่นคุณเป็นเจ้าสัวอะไรเงี้ยก็ได้ก็ไม่ได้รับตำแหน่งนายกหรือหรือรัฐมนตรีอะไรดิแต่เขามีบทบาทสำคัญต่อ รัฐบาล คณะรัฐบาลต่อบุคคลสำคัญ อย่างเงี้ยค่ะ ตัวคุณเองก็มีสิทธิ์ก้าวถึงจุดนั้นได้นะ ไม่ว่าคุณจะทำงานในตำแหน่งศาสนาการเงินการคลังเอ่อมหาดไทยอะไรก็แล้วแต่การศึกษาอะไรก็แล้วแต่ หรือการทหารก็แล้วแต่คุณจะเป็นผู้นำระดับสูงสุด ระดับสูงสุดในหน่วยงานนั้นๆ อ่า แต่ละกระทรวงอ่ะคุณก็จะขึ้นถึงตรงนั้น แต่ถ้าหน้าไพ่อ่า The Emperor กับ The Justice ขึ้นมานี่บ่งบอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ทีนี้ไอ้นายกรัฐมนตรีแม่หมอก็ไม่ได้ล็อกเป้าว่าเป็นใครเนาะใครก็สามารถที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ แต่คุณจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแบบ ไม่ได้คาดคิด ปุบปับ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์เหมือนเป็นอะไรดี เหมือนเป็นจุดดาวแบบ ดาวแป๊กอะแบบ ทุกคนคาดว่าคนนี้จะต้องขึ้นเป็นนายก แต่ในที่สุดแล้วกลับเป็นคุณขึ้นมาแทนอะ เออเขาเขาจะเรียกว่าไงดี ไม่มีใครคาดคิดถึงได้ The Magician มา ไม่มีใครคาดคิดถึงได้ว่าคุณจะได้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่คุณจะได้ขึ้นมาเป็นนะคะ แม่หมอไม่รู้ Random นี่เป็นของใครนะ แต่คำว่า เอ้ย ใช้เวลานานไหม ก็ต้องอีกสักพักเลยนะกว่าคุณจะได้ขึ้นถึงจุดนี้ แล้วถามว่าอยู่ถึงจุดนี้แล้วคุณต้องอยู่ อยู่ระยะเวลากี่ปีในการบริหาร สมมุตินะว่าคุณขึ้นไปถึงระดับสูงสุดตามหน้าไพ่เนี่ย แม่หมอมองว่า หกถึงเจ็ด ปี ที่คุณจะต้องทำงานนะ ตามหน้าไพ่ อืม มันเหมือนกับชะตาเนี่ย ฟ้าลิขิตมาให้คุณ ทำ เนี่ย ฟ้าลิขิต The Magician เนี่ยชี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ฟ้าลิขิตเอาไว้แล้ว พูดง่ายๆ ดวงชะตาของคุณถูกกำหนดมาให้มีบทบาทสำคัญในส่วนนี้นะคะ จะเป็นอะไรนะ อะไรเกี่ยวกับกลาโหมก็ได้นะ กระทรวงยุติธรรมก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ คุณจะได้อยู่ตำแหน่งที่สูงๆแล้วค่ะ นี่สิ่งที่ล็อกเป้าใหญ่ไว้ให้คุณในชีวิตเนี่ย คือเรื่องของการงานนะ โดดเด่นมากเลยอ่ะ เอาหน้าไพ่ชุดใหม่ดีกว่าเนาะ ต่อไปมีเรื่องอะไรอีก โชคใหญ่ที่ล็อกเป้าไว้ในชีวิตของคุณอะ งานละค่ะ งานเด่นมาก คุณอย่าบอกนะว่าคนเนี้ยไม่มีทางได้เป็นหรอก ฉันน่ะไม่มีทางได้เป็นหรอก มันเป็นปาฏิหาริย์ คุณไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ มันเป็นสิ่งที่เบื้องบนเขากำหนดมานะคะ The Magician เป็นสิ่งที่เบื้องบนกำหนดมา อ่า และ คุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับ การทหารก็ได้นะคะ เกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรมก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ แต่งานคุณจะได้คุมผู้คนเยอะ อ่ะ ต่อดีกว่า มีคนหมั่นไส้คุณเยอะนะเนี่ย เพราะคุณเป็นคนตรงอะค่ะ เป็นคนไม่ค่อยแคร์ใครสักเท่าไหร่ แต่คุณเป็นคนที่ทำงานโคตรเก่งอะ ใครได้ทำงานกับคุณนะแล้วคุณเป็นคนเก่งเทคโนโลยีด้วยนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคนที่จะมาเป็นระดับนายกเป็นคนที่เก่งเทคโนโลยี เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้โคตรเร็ว โหราศาสตร์เขาก็เป็นนะคะ เนี่ย อ่า The Magician นี่ตัวแทนของโหราศาสตร์นะ คือเก่งเชี่ยวชาญในทุกๆสาขานะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครหรอก อืม ต่อต่อต่อดีกว่า มีอะไรโชคใหญ่ที่ล็อกเป้าไว้สำหรับคุณในชีวิตคุณอีกไหมเอ่ย สิบถ้วย Page of Cups The Hermit คุย The Empress มามามาแปดดาบ เขาบอกว่า อันดับต่อไปที่คุณจะได้เนี่ย เขาบอกว่าคุณอาจจะนอกจากตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนะ ด้วย The Emperor กับ The Empress ขึ้นคู่กัน ในสำรับของไพ่แม่หมอเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวพันถึงระดับสูงๆนะคะ ระดับถึงราชวงศ์เลยก็ได้ หลายๆคนอาจจะมีคนคอมเมนต์มาว่า เอ้ย ทำไมต้องไปเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ คือไพ่แม่หมอนะมันมันไม่ได้แยกชนชั้นนะคะ จะราชวงศ์ ไทยหรือเทศ จะจะรากหญ้าชาวนาคนเหมือนกันนะคะ สิทธิเท่าเทียมกันที่จะฟังแรนดอมนี้ได้นะคะ ไพ่แม่หมอไม่ได้มีแยกแยะนะว่า เฮ้ย คนราชวงศ์ห้ามมาฟังอะไรอย่างนี้ ห้ามพาดพิงถึงไม่เกี่ยวนะคะ เราไม่มีสีไม่มีอะไรเนาะ เป็นการแรนดอมทำนายนะคะ ดังนั้นเวลาคุณคอมเมนต์ช่วยแยกแยะนิดนึงนะคะ จะดีกว่า อันนี้ <laughs> บอกกล่าวสักนิดนึง จะบอกว่าตัวคุณเองน่ะ อาจจะถูกล็อกเอาไว้ว่าจะต้องมีตำแหน่งถึงระดับสูงๆอ่ะ เฮ้ย กษัตริย์เหรอ ได้ ราชินีเหรอ ได้ ราชาเหรอ ได้หมด ในที่นี้อาจจะไม่ใช่หมายถึงในประเทศไง อาจจะหมายถึงต่างประเทศก็ได้ ครองคู่กับเจ้าฟ้าเจ้าชายแล้วขึ้นเป็นควีน ขึ้นเป็นคิงอะไรเงี้ย มันได้หมด ดังนั้นหน้าไพ่ไม่ได้บ่งบอกว่าจะต้องเป็นในประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ถามว่าแรนดอมชุดไพ่ชุดเนี้ย คุณมีเกณฑ์ทั้งเป็นได้ทั้งนายกรัฐมนตรี คุณมีเกณฑ์เป็นได้ทั้งกษัตริย์ คุณมีเกณฑ์เป็นได้ทั้งราชินี คุณมีเกณฑ์เป็นได้มาดาม เป็นได้มาดาม เป็น เป็นเศรษฐีนี คือคุณจะเต็มไปด้วยอำนาจทางการงาน ทางการเงิน ทางตำแหน่ง ทางยศศักดิ์ จัดพร้อม จัดเต็มนะคะ เอ่อ หรือคุณอาจจะได้ดีลงานก็ได้นะ ดีลงาน ถ้าคุณเป็นคนธรรมดา อาจจะมีผู้สูงศักดิ์อ่ะ เขามา เขามาสนใจใน ใน สมมติคุณเป็นหมอดูอ่ะ คุณอาจจะเป็นหมอดูที่เก่ง หมอดูทำพิธีกรรมที่เก่งแล้ว อ่า คนชนชั้นข้างบนอ่ะ เอ่อ หรือว่า รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ เขาอาจจะชื่นชอบในความสามารถคุณ แล้วก็ เอ่อ เรียกใช้บริการของคุณก็ได้ไง อย่างเงี้ยคุณอาจจะได้ติดต่อกับคนเหล่านี้ก็ได้ คือเรามองถึงว่าโชคใหญ่ที่ล็อกเป้าของคุณเอาไว้ ก็คือคุณจะต้องได้เกี่ยวพันกับผู้สูงศักดิ์ ผู้ที่มีอำนาจมียศศักดิ์ และตัวทุนเองก็มีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปถึงระดับตรงนั้นได้ด้วย <coughs> ถามว่าราชามาฟังคลิปนี้ได้ไหมได้ ชาวนามาฟังคลิปนี้ได้ไหมได้ คนก่อสร้างมาฟังคลิปนี้ได้ไหมได้ค่ะ ทุกคนเป็นได้หมดเพราะเป็น Random เราไม่ได้พูดถึงดวงชะตาใครนะคะ แต่หมายความว่าจะได้เป็นจะได้เป็นนะคะ แต่การที่จะได้เป็นของคุณเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกอึดอัด คุณอาจจะรู้สึกไม่อยากเป็น ไม่อยากทำเพราะคุณรู้สึกว่าการที่คุณได้ตำแหน่งนี้มาเนี่ย มันแน่นอนอ่ะคือชะตาฟ้าลิขิตฟ้าลิขิต ชะตา ฟ้าลิขิตเบื้องบนล็อกเป้าไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว คุณหลีกหนีภาระตรงนี้ไม่ได้ แล้วคุณรู้ว่าพอคุณรับภาระนี้เข้ามาเนี่ย คุณจะรู้สึกอึดอัด มันขาดอิสรภาพอ่ะ คุณเป็นคุณเป็นคนที่เดอะฟูลคุณชอบอิสรภาพ คุณไม่ชอบมาแบบ อะไรที่มันต้องอยู่ในกรอบปะ แต่ถ้าคุณรับตรงเนี้ย คุณจะต้องอยู่ในกรอบ แล้วคุณจะต้องทำงานแบบโคตรเหนื่อยอ่ะ เขาเรียกว่าภาระที่ ยิ่งใหญ่ เออตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ มากับภาระที่ใหญ่ยิ่ง ชะตาคุณถูกกำหนดมาแบบนี้ ถามว่าคุณหลีกหนีได้ไหม ไม่ได้ ที่สำคัญคุณอาจจะเป็นบุคคลที่บรรลุอรหันต์ก็ได้นะ อืม The Hermit กับ The Magician อ่ะ คุณอาจจะบรรลุบรรลุระดับสูงด้วยก็ได้นะคะ เออ คุณจะมี ถามว่าคนบรรลุแล้วเนี่ย มาทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ได้ไหม ได้ ยุคนี้เป็นยุคที่มันไม่ไม่ใช่เหมือนยุคที่ผ่านมา ยุคนี้เป็นยุคที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเขาลงมาทำงานกัน แล้วเขาลงมาปราบอสูรซาตานกัน ดังนั้นคนที่บรรลุแล้วอยู่ในรูปของฆราวาสมีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะไปคอมเมนต์หรือว่าดูหมิ่นใครเนี่ย อย่าจะดีกว่านะแม่หมอว่ามองเป็นกลางๆ เพราะบางทีคนที่ไปดูหมิ่นหรือพูดไม่ดีกับเขา เขาอาจจะบรรลุแล้วก็ได้แล้วนั่นบาปกรรมมันจะเกิดกับคุณโดยเจตนา ยิ่งถ้าเขาบรรลุสูงเท่าไหร่เนี่ย บาปคุณก็จะยิ่งหนาไง ดังนั้นเขาค่ะว่าฝึกจิตให้อยู่ในระดับกลางๆ ให้เป็นจิตที่ดีนะคะ เอาเป็นว่าตัวคุณเองรู้สึกอึดอัด กับสิ่งที่คุณจะได้มา ที่เขาล็อกเป้าไว้ให้คุณแล้วน่ะตำแหน่งที่สูงส่งมาก ภาระที่หนักหน่วงมากมาย แต่คุณหนีไม่พ้นน่ะ คุณจำจะต้องเอานะคะ แต่อย่างน้อยความโชคดีในชีวิตของคุณก็คือ คุณจะมีบุตรที่เป็นอภิชาติบุตร บุตรดีดีนะ บุตรดีมากๆ แล้วก็จะมีครอบครัวที่มีความสุขนะสิบถ้วยเห็นไหมมีลูกน้อง มีบริวาร มีคนในครอบครัวคอยให้กำลังใจคุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้กำลังใจคุณนะคะ เออ <laughs> มันก็เป็นโชคที่ย้ายใหญ่ดีเนอะ อืมอ่ะต่อต่ออีกสักห้าใบได้ปะ อ่า ฟังดูเหมือนกับคุณไม่ได้อยากจะทำเลย แต่อย่างที่บอกไงว่ามันเป็นโชคโชคใหญ่ที่ล็อกเป้า เมื่อล็อกคำว่าล็อกเป้าก็คือล็อกเอาไว้แล้ว <laughs> คุณต้องเป็นอ่ะ คุณต้องทำอ่ะ อย่างเงี้ย คุณต้องเป็นนายกนะ คุณก็ต้องเป็น คุณหนีไม่ได้ คุณต้องเป็นกษัตริย์ คุณก็ต้องเป็น คุณต้องเป็นราชินี คุณก็ต้องเป็น เออ แต่อย่างที่บอกว่าคุณจะมีบุตรคู่ใจที่ดี บุตรคู่กายที่ดี มีบริวารที่ดี มี เอ่อ มีพ่อแม่พี่น้องเครือญาติของคุณที่พร้อมที่จะส่งเสริมให้กำลังใจคุณนะคะ อีกสักนิดหนึ่งเนาะ เศรษฐีนีนะคะ เศรษฐีนีหกเหรียญ คุณเป็นคนใจบุญสุนทานเนอะ บุญเก่าคุณบารมีสูงมากๆเลย King เอ่อ Queen of Wands นะคะ เก้าดาบ เก้าดาบคู่กับเก้าดาบเนาะ The Lover แต่ในเรื่องของความรัก อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ คุณไม่ได้มีโชคในเรื่องของความรักเลยนะคะ เรื่องของความรักของคุณแม่หมอว่ามอง มองว่าคุณเข้าสู่ทางธรรมมากกว่านะคะ เพราะว่าความรักคุณมักจะเจอเจอแต่รักสามเศร้า เอ่อ รักที่ รักที่มันทุกข์ระทมขมขื่นน่ะ อืม ชะตาของคุณไม่ได้ถูกล็อกเป้ามาในเรื่องของความรัก แต่ล็อกเป้ามาในเรื่องของการบรรลุทางธรรมได้ การที่มีอำนาจยศศักดิ์ยศศักดิ์ในระดับที่สูงสูงได้ มีตำแหน่งการงานที่สูงส่ง มีข้าทาสบริวาร มีหน้าที่รับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ เออ และคุณก็เป็นคนที่จิตใจใจบุญสุนทานนะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วย เอาเป็นว่า ถ้าเราพูดต่อกว่านี้นะ เข้าใจว่าพี่สยามเทวาอาจจะพูดภาษาเทพแทนนะคะ เพราะว่าเริ่มลิ้นเริ่มรัวค่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะ ก็ไม่รู้แหละว่าเป็นแรนดอมของใครนี่ต้องบอกไว้ก่อนนะ เป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ ไม่ได้จำกัดนะคะ แล้วไม่ได้จำกัดในประเทศด้วยนะ อาจจะไปถึงต่างถิ่นแดนไกลคนต่างประเทศก็ได้ระดับได้ทุกระดับชนชั้นนะคะ อ่า แต่คุณจะเป็นคนที่ที่รักของทุกๆคนได้ เมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งอำนาจระดับสูงๆตรงนั้นแล้วคุณไม่ต้องกังวล แต่คุณเครียดคุณก็กังวลอยู่แหละเข้าใจ แต่เมื่อคุณขึ้นไปตรงนั้นแล้วเนี่ย มันจะมีแต่คนสนับสนุนช่วยคุณนะคะ ช่วยคุณในการทำงานในการบริหารงานก็ดีนะคะ เออ นะ คุณจะได้รับการยอมรับแหละ คุณไม่ ไม่ต้องกังวลนะคะ เขาฝากบอกมาแบบนี้เนาะ แล้วถ้าคุณจะเป็นหมอดูน่ะ ถ้าคุณเลือกอยากจะเป็นหมอดู คุณก็จะได้เป็นหมอดูระดับที่ ระดับเกือบจะคล้ายๆแม่หมอเลยก็ได้นะ อ่า คือทางจิตอะ ทางจิตสัมผัสเชื่อมกับองค์เทพต่างๆได้ แต่อาจจะได้ในระดับหนึ่งนะ <laughs> เออ โอเคนะ ก็ถือว่าเป็น เป็นการล็อกเป้าชีวิตของคุณที่ดีพอสมควรเนาะ เออ คุณอาจจะเป็นผู้กำหนดลงมาเองก็ได้นะ กำหนดลงมาเองว่าฉันลงมาเพื่อทำหน้าที่สิ่งนี้ ไม่ได้ลงมาเพื่อในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความสุข ในเรื่องของกิเลสตัณหา คุณไม่ได้ คุณไม่ได้กำหนดไปจุดนี้ก็ได้นะ บางทีนะคะ ดังนั้นถ้าคุณรู้ว่าอันเนี้ยคือหน้าที่ของคุณ คุณก็ เปิดใจรับในสิ่งเหล่านี้ที่คุณจะได้มาและทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ